เอามือปัดปัดปัดไปปัดมามันยังบังคับปัดอีก คือปัดไม่ลงอ่ะนึกออกไหมพี่ฮะปัดรังควานแล้วก็ยังไม่หลุด เพราะอะไร เพราะเขาทำออนไลน์เป็น เขาล็อกโทรศัพท์มือถือคุณเอาไว้ คุณเข้าใจคำว่าล็อกโทรศัพท์มือถือปะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับมือถือ คุณจะเห็นโฆษณานั้นอยู่ตลอด แปลว่ากดเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลยมาโผล่ที่นี่เลย ใครเป็นแบบนี้บ้างยกมือหน่อย
ขาว
ใครเป็นแบบนี้บ้างอ่ะละเริ่มยอมตัว ใครบ้างที่ตอนแรกไม่สนใจเลยแต่พอพามาดูโรงเรียน อยากรู้ดิไอคอนเป็นยังไง กดเข้าไปลงทะเบียนเฉยแล้วมาโผล่ที่นี่ยกมือค่ะ น่ะละน่ะเห็นไหมใครแบบเพื่อนชวนมาขอดูมือหน่อย คนรู้จักชวนมาที่นี่ค่ะยกมือ โอเค ใครมาจากคอร์สออนไลน์ยกมือ ใครมาจาก Facebook ยกมือ ใครมาจาก TikTok ยกมือ โอเคนะมีเลย แล้วที่ไม่ยกนี่คืออะไรคะ ถูกดมยาสลบมา แล้วมาโผล่เนาะโอเค ก็ต้องบอกว่าวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนจะได้เห็นภาพว่าการเป็นคนขายของออนไลน์ จริงๆแล้วเราแค่ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง จริงไม่จริง คุณเป็นพ่อค้าขายไข่เจียว คุณเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้า คุณไปขายบ้านขายรถ คุณรู้วิธีขายไหม ถ้าคุณไปขายครั้งแรกคุณรู้ไหม ไม่รู้คุณไปขาย
ไม่รู้